สวัสดีค่ะ ตัวเล็กลูกพ่อเหลิม ครูผู้ช่วยโรงเรียนเสริมทักษะการนวดไทยอุดรธานีค่ะ
สวัสดีค่ะ ติ๊กนครพนมค่ะ
สวัสดีค่ะ ทิพย์หนองคายค่ะ
สวัสดีค่ะ แต้วจากขอนแก่นจ้า
สวัสดีค่ะ เล็กอุดรค่ะ
สวัสดีค่ะ ป้อมหนองสวรรค์ค่ะ
Guten Morgen, mein Name ist Kiki Madame Deutschland.
คลิปนี้เฮาสิพาเรียนเส้น 10 กับการเกิดโรคตามสไตล์ของโรงเรียนเสริมทักษะการนวดไทยอุดรธานีกันเนาะค่ะ เฮามาเฮ็ดไปพร้อมๆ กันเลยค่ะ มาค่ะ มาเรียนเส้น 10 กับการเกิดโรคนำกันนะคะ ลุกขึ้นเลยนะคะ พร้อมไปค่ะ
พร้อมค่ะ
พร้อมแล้ว เฮามาเรียนไปพร้อมๆ กันเลยนะคะ หนึ่ง สอง สาม อิทาคือดังซ้าย ปิงคลาคือดังขวา สุมนาคือตรงกลาง กาลทารีแขนและขา สาหาสารังสีคือตาซ้ายของพวกเขา ทวารีคือตาขวา จันทปุสังคือหูซ้าย รุทังคือหูขวา สีขีนีคือด้านหน้า สุขุมังคือด้านหลัง ของพวกเขามี 10 เส้นเอ่ย ของพวกเขามี 10 เส้นเอ่ย เด้อนางเด้อ เด้อ เด้อนางเด้อ
ตึง ตึง
เป็นจังได๋นะคะ เส้น 10 กับการเกิดโรคตามสไตล์ของโรงเรียนเสริมทักษะการนวดไทยอุดรธานี เป็นจังได๋นะคะ เรียนแบบนี้เข้าใจง่ายบ่
เข้าใจ
ง่ายค่ะ
ถ้าเข้าใจแล้วย่องเจ้าของนะคะ หนึ่ง สอง สาม ออนซอนเจ้าของเด้ ค่าเรียนของเฮา 4,500 บาทนะคะ ถ้าสมมุติว่าผู้ใดสนใจมาเรียนโรงเรียนเสริมทักษะการนวดไทยอุดรธานี สามารถโทรมาได้ที่เบอร์ 0872213884 หรือว่าอีกเบอร์หนึ่ง 0986326387 ค่าเรียน 4,500 บาท มีที่พักให้พร้อม มียูนิฟอร์มให้ฟรี มีกับข้าวให้นำ ถ้าสนใจก็โทรมาได้นะคะ ให้เบอร์อีกรอบนึงนะคะ 0986326387 แล้วก็อีกเบอร์หนึ่ง 0872213884 โทรมาได้เลยนะคะ ถ้าสมมุติว่าเข้ามาอยู่ในตัวเมืองอุดรแล้ว มาหาหม่องบ่ได้ มาบ่ถืกก็โทรมานะคะ สิไปฮับฮอดหม่องฮอดบ่อนเลยล่ะค่ะ สำหรับคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ พร้อมกด Subscribe ให้โรงเรียนเสริมทักษะการนวดไทยอุดรธานีนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงแค่นี้ก่อน หนึ่ง สอง สาม ออนซอนเจ้าของเด้
ขอบคุณค่ะ
บ๊ายบาย